ท่านที่อยู่รอบๆนอกไปเขากำลัง ปฏิบัติภารกิจตอนนี้
เป็นประธานและก็
นำ ในการ รดน้ำสรงน้ำพระ
ตัวเขาใหญ่ตัวเขาใหญ่
และก็รดน้ำผู้หลักผู้ใหญ่ เขาเรียกว่าผู้สูงอายุ
เออมันก็จะขาดไม่ได้นะ
ผู้สูงอายุซึ่งมีจำนวน นับร้อยคนนะครับนับร้อยท่าน หลวงพ่อแป๊ะก็เป็นประธานนำ รดน้ำ นำรดน้ำ ผู้สูงอายุ หลังจากรดน้ำพระสงฆ์เสร็จสับเรียบร้อยแล้ว
เอ้ยอย่าเพิ่งฉีดเขายุ่งอยู่
สรงน้ำพระสงฆ์เสร็จก็มารดน้ำผู้สูงอายุผู้ใหญ่เพื่อเป็น สิริมงคล ปกติแล้วเนี่ยนะวัดสว่างอารมณ์นี่ ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยจะเดินทางมากราบ หลวงพ่อแป๊ะ
ยกสูงยกสูง
พระเดชพระคุณหลวงพ่อแป๊ะทุกวัน
ยกหูเออยกข้างมันเลย ยกข้างมัน
ทุกวัน
เอาไม่พอหมดก่อน
ก็
อีกกระป๋องหนึ่งอ่ะอีกกระป๋องหนึ่งอ่ะ
ค่อยๆค่อยๆนะครับค่อยๆเดินค่อยๆเดินกันไม่ต้องเบียดนะไม่ต้องเบียดไม่ต้อง ค่อยๆเดินแล้วก็ ขอพรจากพระเดชพระคุณเจ้า ทุกๆรูปซึ่งขณะนี้หลวงพ่อแป๊ะได้เดินนำนำ นำทางเขาเรียกว่านำทาง นำทางบุญ นำทางบุญให้กับ บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่มีจิตศรัทธาอันแรงกล้า
ได้เดินทางกันมาแน่นวัดในวันนี้ผมว่า
ไปเลยอาไปเลย
ดูแล้วเนี่ย หลายพันคน ค่อยๆนะครับใจเย็นๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบค่อยๆเดิน แล้วก็สรงน้ำพระ สรงน้ำพระเสร็จ แล้วก็วนมา รดน้ำดำหัว ผู้สูงอายุ ขอพร ขอพรนะครับ คือคนเฒ่าคนแก่ คนเฒ่าคนแก่เนี่ย
ได้ซองแล้วเก็บซองก่อนซองได้แล้วเก็บก่อน
ซึ่งเป็นผู้สูงอายุ ใช้ชีวิต เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบปี
เก็บซองก่อน
กิน
อ้าว
พริกกินเกลือ
อย่าไปใกล้พระอย่าไปใกล้พระผู้หญิงอ่ะ
มาตลอดชีวิต เวลาท่านให้พรเนี่ยทำให้เรา เป็นเรียกว่าเป็นโชคเป็นลาภ
อ้าวแล้วไม่นั่ง
เป็นนิมิตหมายอันดีแล้ว
สาดเอาเลยไม่นั่งไปเดินตาม
สวดมนต์ทุกเช้าทุกเย็นเวลา
เออ เออเจริญพร
พระเดชพระคุณท่าน หลวงพ่อหลวงพี่หลวงน้าให้พรท่านเนี่ย ท่านก็ จะมีโชคมีลาภ มีชีวิต ที่ดีงามดีขึ้น แล้วก็วนมา สรงน้ำผู้ใหญ่ รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ เจ็ดสิบแปดสิบปี เหล่านี้ เวลาท่านให้พรเนี่ย ทำให้เราชีวิตจะดีงาม ผู้ใหญ่ให้พรกับผู้ใหญ่แช่งเนี่ย ถ้าผู้ใหญ่แช่งเนี่ยโอ้ชีวิตมืดบอด ชีวิตมืด แต่ถ้าผู้ใหญ่ให้พรเจริญ รวยอย่าเจ็บอย่าจนนะลูก ก็จะทำให้ มันสบายใจรู้สึกสบายใจ อิ่มเอมปิติ นะฮะ เวลาเวลาท่านมากราบหลวงพ่อแม่เป็นไงฮะ ท่านมีเมตตาทุกคนลูกศิษย์ลูกหาไม่ว่ายากดีมีจนยศถาบรรดาศักดิ์ทำไร่ทำนาชาวสวน ยากจนข้นแค้นหรือร่ำรวยท่านจะให้ความเมตตาเท่าเทียมกัน เสมอเหมือนกัน ท่านไม่ได้แบ่งที่รักมักที่ชัง ว่าไอ้นั้นเป็น รัฐมนตรีเป็นนายกเป็นอะไรท่านจะเมตตากับทุกๆคนเท่าเทียมกัน
อ่าหลวงพ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่คือ เมตตาธรรม
ไปไม่ได้แล้ว
ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อแป๊ะ ท่านได้ มีกับทุกๆคน ลูกศิษย์ลูกหาทุกๆคน มากราบท่าน จะมีความชื่นใจกลับไปทุกคนนะครับ
อันนี้เป็นวันไหลนะวันไหลวัดสว่างอารมณ์นะนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะ
ก็ หลายคนเนี่ย ต้องชื่นใจกลับไปทุกคนแหละ ชื่นใจมีความชื่นใจเขาเรียกว่าปีติในการขึ้น เอา ใครใครเสียงอยู่หอในนี้ ลูกศิษย์หลวงพ่อแป๊ะนะ มีทั้งนักการเมือง นักการเมืองระดับประเทศนักการเมืองระดับท้องถิ่น ประชาชนศิลปินนักร้องดารา มาอยู่ที่นี่หมดอ่ะลูกศิษย์ทั้งหมด ตลกเอ้ยดาราเอ้ย นักร้องเอ้ย มาที่นี่หมด มากราบหลวงพ่อแป๊ะ บางคนนักร้องไม่มีงานตลกไม่มีงานดาราไม่มีงานมากราบหลวงพ่อแป๊ะกลับไป
ใครไม่ได้ตั้งใจทำเอง
เป็นเขาเรียกว่าเป็นบารมี มีบารมี มากราบ หลวงพ่อแป๊ะ